Sorry ass D J.
ความรักควรมีสองคน แต่ละครไทยชอบสร้างละครรักสามเศร้าทุกทีเลยค่ะ คลิปนี้เลยพาไปดู สิบ อันดับเมียน้อยละครไทยยอดฮิต
ฟ้าส่องกระจก
ไปชมกันเลยค่ะ ว่ามีเรื่องอะไรบ้าง อันดับที่ สิบ มุตาจากละครเรื่องแรงเงา ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์โดยใช้ชื่อว่าแรงหึง ถูกนำมาสร้างเป็นละครถึง สี่ ครั้ง เวอร์ชั่นปัจจุบันรับบทโดยเจนนี่ค่ะ
แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ
อันดับที่ เก้า ออนอินจากละครเรื่องเมียหลวง ถูกนำมาสร้างใหม่ถึง แปด ครั้งค่ะ เวอร์ชั่นปัจจุบันปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้แค่นักแสดงก็คือพิมพ์มารับบทออนอินค่ะ แต่เวอร์ชั่นที่ได้รับการโหวตว่าอยู่ในภาพจำของคนมากที่สุดก็คือเวอร์ชั่นของเบนซ์พรชิตาค่ะ
ลูกดีเขาไปทำอะไรให้คุณ ก็มันคิดจะแย่งผัวคุณพี่นี่สิคะ
อันดับที่ แปด เรยาจากดอกส้มสีทอง ถูกนำมาสร้างเป็นละครสองเวอร์ชั่น เวอร์ชั่นปัจจุบันรับบทโดยพลอยค่ะ
ฟ้าส่องกระจก ฟ้ารู้ว่าฟ้าสวย ความสวยมันมีราคานะนะ ฟ้าตัดสินใจขายความสวยของฟ้า
อันดับที่ เจ็ด สายน้ำผึ้งจากสามีตรีตา ถูกสร้างมาแล้วถึง สาม ครั้ง เวอร์ชั่นล่าสุดปี สองห้าห้าเจ็ด ค่ะ รับบทโดยจุ๋ยวรัทยา
เธอท้องกับใคร ฮะบอกเธอท้องกับใคร เธอท้องกับใครบอกฉันมาเธอท้องกับใคร กลับไป ฉันมาถึงนี่เธอจะไล่ฉันกลับบ้านเหรอ โดยไม่ให้ลูก
อันดับที่ หก ใจเริงจากเรื่องเพลิงบุญ ถูกสร้างเป็นละครดังถึง สอง ครั้ง เวอร์ชั่นล่าสุดปี สองห้าหกศูนย์ รับบทโดยเจนนี่ค่ะ
เธอ คือเพื่อนคนเดียวที่แสนดี เธอ
ห้า กันยาจากเรื่องเมีย สองพันสิบแปด ละครเรื่องนี้รีเมคจากซีรีส์ไต้หวันค่ะ รับบทโดยมารี
พี่นา
อ้าวแล้วพี่ธดาล่ะคะ โทรตามสิคะพี่นา พี่ธดาคงยังไม่รู้ว่ากัญญาจะย้ายกลับมาอยู่ที่นี่
อันดับที่สี่ นิรา จากละครเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิว เป็นการพลิกบทบาทสำคัญของใบเฟิร์น ที่ได้รับบทสาวประเภทสองค่ะ
แต่ถ้าผมหย่าเมื่อไหร่ เราแต่งงานกันนะ
อันดับที่สาม ริตา จากละครเรื่องเริงริตา รับบทโดยเกรซ กาญจน์เกล้า เรื่องราวของพิตตี้ชีวิตพัง ที่ลุกขึ้นมาเอาคืนคู่อริในอดีตของเธอค่ะ
ทำตัวตามสบายเลยนะ คิดซะว่าเป็นบ้านของตัวเอง
อันดับที่สอง รำนำจากเรื่องกระเช้าสีดา ละครรีเมคเป็นครั้งที่สองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยได้กรีนธันวามารับบทเป็นรำนำค่ะ
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน
อันดับที่หนึ่ง เมขลา จากละครเรื่องแม่เบี้ย ถูกสร้างมาเป็นภาพยนตร์และละครทีวีและละครเวทีถึง หก ครั้ง เวอร์ชันปัจจุบันปี สองห้าหกสี่ รับบทโดยนาวค่ะ
รักใครหนูไม่เคยรักใครไง ทำไมอะ
ฉันรักเขามันผิดมากไหม ฉันจะไม่ฝืนความรู้สึกของตัวเอง
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ